วันนี้นะครับมาเล่าให้ฟังใครที่ทำการขายต้องบอกว่าจากนี้ไปครับหลังจากวิกฤตขึ้นมาหลังจากโควิดขึ้นมาการขายออฟไลน์ยังจำเป็นนะครับสำหรับบางธุรกิจเพราะฉะนั้นเองเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเวลาเราขายออฟไลน์แล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะ approach ลูกค้าติดต่อลูกค้าแล้วจะสามารถที่จะปิดการขายได้เป็นเรื่องที่สำคัญทุกคนมองแต่ไปข้างหน้าครับมองว่าวิธีการที่เราจะทำได้อย่างไรแต่วันนี้เรามาดูกันว่า3จุดผิดพลาดทำให้คุณปิดการขายไม่ได้เพราะถ้าเกิดว่าคุณแก้จุดผิดพลาดแบบนี้ไปนะถ้าเราแก้จุดผิดพลาดนี้ไปแน่นอนที่สุดครับยอดขายจะเพิ่มขึ้นมาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังทำงานขายวันนี้มีทีเด็ดให้เป็นสูตรลับนะครับไม่เคยเปิดเผยที่ไหนจะมาเล่าให้ฟังว่าจุดผิดพลาดที่ทำให้คุณปิดการขายไม่ได้หลักสำคัญที่สุดนะฮะมี3จุด เราเคยพบนะฮะตัวผมเองก็เป็นหลายคนก็เป็นและเมื่อหลายคนเป็นนะฮะก็ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรจนกระทั่งผมไปเรียนเรื่องการขายมาจากอเมริกาเขาบอกว่ากระบวนการของการขายนั้นจำเป็นที่สุดเพราะถ้าเกิดว่าคุณมีกระบวนการของการขายนั่นหมายความว่า เราจะขายกี่ครั้งก็ทำได้เราจะปิดการขายกี่รอบก็ทำได้เพราะกระบวนการการขายนั้นมันก็จะเกิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆลองดูนะฮะว่าเวลาเราไปขายเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราไปคุยกับลูกค้าเรื่องก็จะเป็นเรื่องนะฮะลักษณะของการขายถึงแม้ว่าสินค้าคนละตัวกันก็ตามแต่ process จะเหมือนกันกระบวนการเหมือนกันตั้งแต่การที่ติดต่อเข้าไปนะครับการค้นหา ข้อเท็จจริงกับลูกค้าการนำเสนอการแก้ข้อโต้แย้งการเล่าเรื่อง storytelling นะครับหรือกระบวนการในการที่เราจะแก้ข้อโต้แย้งเจรจาต่อรองและปิดการขายนั่นเป็น process ของการขายแต่นักขายหลายคนครับเซลล์หลายคนไม่มีกระบวนการไม่มีขั้นตอนการขายนั่นเป็นจุดผิดพลาดที่เรียกได้ว่าจุดผิดพลาดที่รุนแรงเพราะเวลาเราเข้าไปหาลูกค้า เมื่อเราไม่มีจุดผิดพลาดนะครับหลายคนก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรไม่ทราบว่าตนเองนั้นเองเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะจะติดต่อลูกค้าอย่างไรจะพูดอย่างไรจะนำเสนออย่างไรเห็นไหมครับนั่นเป็นข้อผิดพลาดที่รุนแรง ข้อที่2นะบางคนก็มีนะอาจารย์หนูเข้าใจผมเข้าใจผมรู้แล้วว่ามีขั้นตอนแต่เมื่อเรารู้ว่ามีขั้นตอน หลายคนปิดการขายเรียกว่าไม่ได้เพราะว่า ใช้ไม่เป็น เรามีกระบวนการของการขายครับที่ชัดเจนเรามีตั้งแต่ขั้นที่1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่ว่าจะกี่ขั้นตอนก็แล้วแต่แต่คนหลายคนฮะหรือนักขายหลายคนเนี่ยมีแต่ใช้ไม่เป็นไม่รู้ว่ากุญแจของความสำเร็จในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีอะไรบ้างและไอตัวกุญแจของความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะอะไรครับเพราะเราจะรู้เลยว่าไอ้ขั้นตอนที่1เนี่ยต้องทำแบบเนี้ยแล้วลูกค้า happy ขั้นตอนที่2ต้องทำแบบเนี้ยลูกค้า happy ทำขั้นตอนที่3ต้อง เสนอขายแบบนี้ปิดการขายแบบนี้นี่คืออะไรครับนี่คือเป้าหมายหลักในแต่ละขั้นตอนเพราะฉะนั้นเองนักขายหลายคนเองนะครับมึนๆนะฮะนะมีฮะบอกว่ามีหนูรู้หมดแล้วครับหนูทำได้หมดแล้วครับ เข้าใจหมดแล้วครับแต่ใช้ไม่เป็นก็ทำให้ปิดการขายไม่ได้ ข้อที่3นะจุดผิดพลาดหลักๆที่ทำให้นักขาย ไม่สามารถที่จะปิดการขายได้เอาไปแก้ไขนะครับเพราะว่าเรามาสะท้อนภาพให้เห็นถ้าเกิดใครเป็นนะครับใครที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เรียกได้ว่ายังมองตัวเองไม่ออกต้องกลับมาแก้ไข ข้อที่3นักขายหลายคนครับมองข้ามจุดผิดพลาดแบบนี้ไป ไม่เป็นไรนะก็ขายแบบนี้มาเป็น10 ปีละเฮ้ยก็ทำอย่างนี้มาตลอดละเนี่ยคำพูดลักษณะแบบนี้แสดงว่าคุณกำลังเป็นน้ำเต็มแก้วแล้วคุณไม่พยายามที่จะปรับ หลายคนไม่ยอมปรับทักษะการขายไม่ปรับกระบวนการนะครับมองข้ามจุดผิดพลาดไปนะแล้วก็โยนนู่นโยนนี่โยนคำว่าโยนคือโทษนู่นโทษนี่แต่ไม่เคยโทษตัวเองนักขายหลายคนครับเวลาคุณปิดการขายไม่ได้ ก็จะมักโทษคนนู้นโทษคนนี้โทษคนนั้นแต่เราไม่เคยโทษตัวเราเองนั่นเป็นปัญหาหลักๆของการปิดการขายเพราะฉะนั้นเองอันนั้นเป็น3จุดผิดพลาดนะครับทำให้คุณปิดการขายไม่ได้ และสำคัญที่สุดคือต้องไปแก้จุดผิดพลาดแบบนี้ให้ได้ วันนี้ผมมีข่าวดีมาแจ้งนะครับใครที่สนใจนะต้องบอกว่าเป็นการเรียนแบบออฟไลน์ก็จะเจอตัวกันตัวจริงเสียงจริงมานั่งคุยกันนะครับแล้วผมจะให้เทคนิคซึ่งเป็นเทคนิคที่ไม่เคยเปิดเผยมาเป็นกระบวนการของการขายในหลักสูตรชื่อว่า8ขั้นตอนการเป็นนักขายมืออาชีพอันนี้เป็นเวอร์ชั่นนะใหม่ล่าสุดก็จะอัปเดตข้อมูลจะใส่เรื่องของการ เทคนิคดีๆเข้ามารวมถึงการปิดการขายแบบทีเด็ดทีเด็ดมาทำให้คุณปิดการขายได้ทำให้คุณเจาะลึกนะครับถึงขั้นตอนของการขายและให้คุณรู้จักหัวใจของแต่ละขั้นตอนว่าต้องทำอะไรบ้าง รอบนี้เป็นรอบที่สำคัญนะครับใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วน เรา เรียนกันนะครับวันที่ 15-16 มีนาคมเดือนหน้าที่จะถึงนะครับวันที่ 15-16 เดือนมีนาคม 2564 เพราะฉะนั้นเองใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0832768877 นะครับอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 023491788 2 เบอร์นะครับ 0832768877 อีกเบอร์ก็คือ 023491788 แล้วเราเจอกันในห้องครับ